เครื่องบินขับไล่ F ห้า ของไทยนะครับประจำการมานานมากแล้วนะครับ แต่การอัปเกรดในรอบล่าสุดเนี่ยซึ่งเป็นรอบสุดท้ายของการประจำการเนี่ยทำให้ F ห้า หรือ F ห้า ที เอช เนี่ยจะมีประสิทธิภาพสูงขึ้นค่อนข้างมาก ที่สำคัญก็คือว่า F ห้า ที เอช เนี่ยจะเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีขีดความสามารถด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ครบถ้วนแล้วก็สมบูรณ์แบบที่สุดของกองทัพอากาศเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าน่าประทับใจมากสำหรับเครื่องบินที่ประจำการมานานกว่า สี่สิบ ปี แล้วก็จะต้องใช้ไปอีก สิบห้า ปีเป็นอย่างน้อย หรือว่าสุดท้ายแล้วจะมีอายุเกือบ หกสิบ ปีในการประจำการนะครับ สำหรับท่านที่มาฟังวันนี้นะครับ ก็สามารถกด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของเรา แล้วก็รับข้อมูลใหม่ๆที่เราจะพยายามสรรหามาให้ทุกท่าน ฟังกันต่อเนื่องนะครับผม F ห้า ที เอช เนี่ยได้รับการปรับปรุงให้มีชั่วโมงบินเพิ่มขึ้นนะครับ จาก เจ็ดพันสองร้อย ชั่วโมงเป็น เก้าพันหกร้อย ชั่วโมง แล้วก็จะติดตั้งจรวดอากาศสู่อากาศพิสัยกลางแบบ i derby รวมถึงจรวดอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้แบบ Python แล้วก็แน่นอนก็คือ ไอ อาร์ เอส ที นะครับ ซึ่ง มีความทันสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเมื่อมีการใช้งานกับหมวกบินติดศูนย์เล็ง Dash โฟร์ นะครับรุ่นใหม่ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีการปรับปรุงห้องนักบินให้เป็นแบบ Glass Cockpit รวมถึงเปลี่ยนเรดาร์ให้เป็นเรดาร์ที่ทันสมัยมากขึ้น คือเรดาร์แบบ อี แอล เอ็ม สองศูนย์สามสอง ซึ่งเป็นเรดาร์ของอิสราเอล แต่ปัจจัยที่ทำให้ F ห้า ที เอช โดดเด่นมากๆ ก็คือการติดตั้ง Link T นะครับ ซึ่ง Link T เนี่ยเป็น Data Link ที่กองทัพอากาศเนี่ยพัฒนาขึ้น แล้วก็เป็น Data Link มาตรฐานของกองทัพอากาศเอง นอกจากนั้นเนี่ยยังมีระบบอาวุธที่ทันสมัย ซึ่งสามารถใช้ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์แบบ Lizard ทรี ได้ ซึ่งการชี้เป้าให้กับระเบิด Lizard ทรี เนี่ยก็จะดำเนินการผ่านกระเป๋าชี้เป้า Lightning ทรี นะครับ แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากด้วยการติดตั้งกระเป๋า Sky Shield ซึ่งทั้งหมดเนี้ยกองทัพอากาศระบุว่าทำให้ F ห้า เนี่ยเปลี่ยนจากเครื่องบินรบยุคที่สามนะครับเป็นเครื่องบินรบยุคที่ สี่จุดห้า หรือพูดง่ายๆคือว่าเทียบเท่ากับ Gripen ได้เลยทีเดียว สิ่งสำคัญก็คือว่า F ห้า ที เอช เนี่ยเป็นเครื่องบินขับไล่แบบเดียวที่มีขีดความสามารถด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ครบทุกมิตินะครับ เนื่องจากกระเป๋า Sky Shield เนี่ยสามารถทำงานได้ทุกๆมิติของสงครามอิเล็กทรอนิกส์เลย โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยในภารกิจของการทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศ ซึ่งกระเป๋า Sky Shield เนี่ยสามารถที่จะค้นหาตำแหน่งดักรับตำแหน่ง แล้วก็ทำการรบกวนสัญญาณเรดาร์ภาคพื้นดินได้ เพราะว่ามี interferometer นะครับ แล้วก็ อี เอส เอ Transmitter Sky Shield เนี่ยมีขีดความสามารถค่อนข้างสูงนะครับ สามารถให้การคุ้มกันทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยกับ หมู่บิน F ห้า ได้ทั้งสี่ลำได้เลยทีเดียว หรือว่าเราจะเรียกวิธีการนี้ว่า Escort Jamming นั่นเอง ซึ่งขีดความสามารถนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้ F ห้า เนี่ยสามารถรับมือกับจรวดต่อสู้อากาศยานระยะปานกลางของภูมิภาคนี้นะครับ ที่มีใช้กันเนี่ยก็อย่าง เอส หนึ่งสองห้า หรือว่า เอส เอ ทรี สอง เค สิบสอง ขับ หรือว่า เอส เอ ซิกซ์ หรือว่า เค เอส วัน เอ ซึ่งก็เชื่อว่ากระเป๋า Sky Shield เนี่ยสามารถที่จะให้การคุ้มกันทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็สามารถที่จะรบกวนสัญญาณจนจรวดเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถจะใช้งานได้ ซึ่งขีดความสามารถด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของกระเป๋า Sky Shield เนี่ยครับทำให้มันมีความน่าสนใจที่จะใช้ F ห้า ที เอช ในภารกิจทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึก หรือว่า Destruction of Enemy Air Defense นั่นเอง โดยลองสมมุติว่าการจัดหมู่อากาศยานของ F ห้า ที เอช สี่ ลำเนี่ย เราจะลองสมมุติให้เป็นการโหลดอาวุธแบบไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่าต้องการที่จะเพิ่มพิสัยการบินให้ไกลขึ้น แล้วก็เพิ่มความคล่องตัว แล้วก็ลดน้ำหนักบรรทุก ซึ่งเราจะลองดีไซน์ว่าในหนึ่งหมู่บินมี สี่ ลำ ลำที่หนึ่งจะติดตั้ง i derby สอง นัด มีถังน้ำมันภายนอกลำตัว สอง ถัง และกระเป๋าชี้เป้า Lightning หนึ่ง กระเป๋าติดที่กลางลำตัว โดยลำแรกเนี่ยจะเป็นลำที่สำหรับชี้เป้าด้วยเลเซอร์สำหรับการใช้อาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์ ลำที่สองและที่สามเนี่ยจะเป็นลำโจมตีนะครับ โดยจะติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์แบบ Lizard หนึ่ง นัด จรวด ไอ อาร์ เอส ที สอง นัด แล้วก็ถังน้ำมันติดตั้งภายนอกอีกสองถัง ซึ่งสองลำนี้จะทำหน้าที่ทิ้งระเบิดใส่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึก ส่วนลำที่สี่เนี่ยอาจจะติดตั้ง i derby สอง นัด ถังน้ำมันภายนอกลำตัว สอง ถัง และแน่นอนก็คือว่ากระเป๋าสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Sky Shield ที่กึ่งกลางลำตัวหนึ่งกระเป๋าซึ่งลำนี้จะทำหน้าที่เป็นเครื่องบินที่จะใช้ค้นหาตำแหน่งเรดาร์แล้วก็ให้การคุ้มกันทางอิเล็กทรอนิกส์กับหมู่บินทั้งหมด ซึ่งการใช้ระเบิด Lizard ทรี ขนาด ห้าร้อย ปอนด์ที่ติดตั้งได้ หนึ่งถึงสอง ลูกใน F ห้า เนี่ย ก็สามารถที่จะทำให้ F ห้า มีขีดความสามารถที่จะทำลายเป้ายานยนต์เคลื่อนที่ได้นะครับ เพราะว่าสมัยนี้เราไม่จำเป็นต้องติดจรวดมาวลีอีกแล้ว เราสามารถที่จะใช้ระเบิดนำวิถีเลเซอร์เนี่ยในการทำลายเป้ายานยนต์เคลื่อนที่ได้ โดย Lizard ทรี เนี่ยจะใช้ร่วมกับกระเป๋า Lightning ทรี เพื่อค้นหาติดตามแล้วก็ชี้เป้าด้วยเลเซอร์ เพื่อทำลายระบบจรวดต่อสู้อากาศยานที่ติดตั้งบนยานยนต์นะครับ โดยที่ลำที่ติดตั้งกระเป๋าสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Sky Shield เนี่ยก็จะสามารถที่จะทำการตรวจหาระบบเรดาร์ของจรวดต่อสู้อากาศยานของข้าศึก แล้วก็คาดว่าน่าจะสามารถทำการส่งเป้าที่ได้รับจากกระเป๋า Sky Shield เนี่ยไปยังลำที่ติดตั้งกระเป๋า Lightning ทรี ผ่าน Link T ซึ่งทำให้ลำที่ติดตั้งกระเป๋า Lightning T เนี่ยสามารถที่จะทำการตรวจสอบเป้าแล้วก็ทำการชี้เป้าด้วยเลเซอร์ โดยทำให้ลำที่ติดตั้งระเบิดนำวิถีเลเซอร์ทั้งสองลำเนี่ยสามารถที่จะใช้อาวุธเข้าสู่เป้าหมายได้ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะสามารถทำให้ F ห้า ที เอช เนี่ยทิ้งระเบิดได้จากความสูงปานกลางก็คือราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟุต ซึ่งระยะเนี่ยจะเป็นระยะที่พ้นจากระยะยิงของปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน หรือว่าจะตรวจต่อสู้อากาศยานแบบประทับบ่า แล้วก็จรวดต่อสู้อากาศยานพิสัยใกล้และพิสัยกลางเนี่ยก็จะไม่สามารถทำงานได้หรือว่าไม่สามารถที่จะยิงเข้าใส่หมู่บิน F ห้า ที เอช ได้เนื่องจากถูกรบกวนสัญญาณด้วยกระเป๋า Sky Shield ซึ่งถือว่า F ห้า ที เอช เนี่ยเป็นเครื่องบินขับไล่แบบเดียวของกองทัพอากาศที่มีขีดความสามารถครบทั้ง Escort Jamming นะครับ แล้วก็มี Data Link แล้วก็สามารถใช้ระเบิด แอล เจ บี ได้ด้วย แต่ข้อจำกัดของ F ห้า ที เอช เนี่ยก็คือพิสัยการบินเนี่ยไม่ไกลเลย ก็คือว่ามีพิสัยการบินเนี่ยบินได้ราวๆสามร้อยกิโลเมตรเท่านั้น เมื่อติดตั้งอาวุธเต็มพิกัด แต่ว่าถ้าติดตั้งถังเชื้อเพลิงภายนอกลำตัวเนี่ยแล้วก็ลดการติดตั้งอาวุธไม่ต้องติดตั้งเต็มมากเนี่ยก็น่าจะเพิ่มพิสัยบินได้อีกระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งก็น่าจะสามารถที่จะทำให้บินเข้าไปในดินแดนของข้าศึก แล้วก็ทำลายจรวด ต่อสู้อากาศยานพิสัยไกลอย่าง เอส สามร้อย ได้ ภายใต้เงื่อนไขว่าการบินเนี่ยต้องเป็นการบินที่ไม่มีเครื่องบินขับไล่ของข้าศึกขึ้นมาสกัดกั้น เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย F ห้า ต้องยกเลิกภารกิจแล้วก็ถอนตัวออกมา ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ถือได้ว่า F ห้า ที เอช ของกองทัพอากาศไทยเนี่ยเป็นเครื่องบินที่มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ แต่ว่าถูกปรับปรุงให้มีขีดความสามารถเทียบเท่าเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ได้ แล้วก็ F ห้า ที เอช เนี่ยก็จะประจำการไปอีกน้อย สิบห้า ปีนับจากนี้ ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็ยังคงจะมีความทันสมัย แล้วก็สามารถรับมือกับภัยคุกคามที่เป็น จรวดต่อสู้อากาศยาน หรือว่าเครื่องบินขับไล่ของข้าศึกได้ ดังนั้นเนี่ยการปรับปรุง F ห้า ที เอช เนี่ยจึงเป็นการยืดอายุ ประจำการของ F ห้า ไป แต่ยังคงคุณค่าทางยุทธการ และในทางกลับกันเนี่ยก็เพิ่มคุณค่าทางยุทธการ โดยการติดตั้งกระเป๋าสกายชิลด์ติดตั้งลิงก์ที แล้วก็ติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งทำให้ F ห้า ที เอช ของกองทัพอากาศไทยในฝูงบิน สองหนึ่งหนึ่ง ที่อุบลเนี่ยก็จะมีขีดความสามารถน้องๆกริปเพนได้เลยทีเดียว ซึ่งก็ทำให้กองทัพอากาศสามารถประหยัดงบประมาณในการจัดหาเครื่องบินขับไล่ใหม่ทดแทน แล้วก็สามารถที่จะทุ่มงบประมาณไปใช้ในการจัดหาเครื่องบินขับไล่ทดแทน เอฟ สิบหก ฝูง หนึ่งศูนย์สอง และ หนึ่งศูนย์สาม ได้ จนเมื่อจัดหา ทดแทนทั้งสองฝูงเสร็จแล้วก็ค่อยมาจัดหาทดแทน F ห้า ที เอช ทีหลังก็สามารถที่จะคงความทันสมัยได้อยู่เช่นเดิมครับ